ประตู uPVC ลูกฟักกระจกคืออะไร มีแบบไหนบ้าง ติดตั้งยังไง งานประตูหน้าต่างของทางบริษัทเรานั้นเป็นรูปแบบ uPVC บวกกระจกครับ ประตู uPVC ลูกฟักของเรานั้นจะเป็นการเอาเส้น uPVC รหัส สามศูนย์หนึ่ง ซี เป็นเส้นลูกฟักขนาด สองจุดห้า เซนติเมตร นูนขึ้นมาจากกระจก ศูนย์จุดแปด เซนติเมตร แปะกระจกอีกทีนะครับ จะไม่ได้ซอยกระจกจริงๆ เพื่อลดปัญหาน้ำรั่วจากการซอยกระจกเยอะๆ ในมุมเล็กๆที่เราอาจมองไม่เห็นครับ การติดตั้งประตูกระจกลูกฟักของ Vignet uPVC นั้น จะเป็นการแปะกระจกด้านนอกด้านในให้เสมอกันครับ และประตูต่อบานไม่ควรเล็กเกินไป ความกว้างประตูไม่ควรต่ำกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรต่อบานครับ และข้อควรระวังสำหรับการติดตั้งประตู uPVC กระจกลูกฟักก็คือกระจกนั่นเองครับ กระจกไม่ควรมีความหนามากจนเกินไป เบื้องต้นห้ามเกิน สิบสอง มิลลิเมตรครับ เพราะอาจจะส่งผลให้เห็นรอยการติดตั้งอีกด้านจนดูงานไม่เรียบร้อยครับ ในกรณีเข้าไปดูใกล้ๆครับผม รูปแบบการติดตั้งลูกฟักมีแบบไหนบ้าง สำหรับรูปแบบเบื้องต้นจะเป็นการแบ่งเป็นตารางช่องๆให้เท่าๆกัน โดยปกติแล้วจะตั้งหนึ่งเส้น ส่วนเส้นแนวนอนนั้นควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสัดส่วนของประตูของความสูงนั่นเองครับ เช่น ประตูเปิดเดี่ยวความสูง สอง เมตร จะแบ่งตั้งหนึ่งนอนสาม ภาพรวมจะออกมาแบ่งเป็นแปดช่องครับ หรือประตูบานเปิดเดี่ยวที่มีความสูงมากกว่า สองจุดสี่ เมตร แนะนำให้ติดตั้งเป็นตั้งหนึ่งนอนสี่ ภาพรวมจะออกมา สิบ ช่องครับ หรือนอนห้า ก็จะแบ่งออกมาเป็น สิบสอง ช่องก็สวยเช่นกันครับ โดยที่ลูกค้าสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะนอนกี่เส้นหรือตั้งกี่เส้น เช่นเดียวกันครับผม แต่ราคาก็จะขึ้นกับแบบนั้นๆอีกทีครับ สินค้าของเราเป็นรูปแบบสั่งผลิตตามขนาดหน้างานจริง ขั้นตอนแรกสามารถส่งแบบหรือขนาดเพื่อประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ Vignet ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ได้เลยครับ